เรื่องของ cannabis จริงๆเนี่ยจริงๆผมว่าถ้าเราไปดูตัว ACB แล้วก็ตัวหุ้นใหญ่ๆเนี่ยตัว อี ที เอฟ ที่ Jitta Wealth เลือกมาตัว เอ็ม เจ น่าจะมีครบอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูจริงๆลองไปดู ถ้าลองไปดู Cannabis ก็ได้นะครับ อ่า ฟืบ Cannabis เนี่ยครับทางตัวจิตตะในใน mobile app ก็มีนะครับจะมีบอกตัว หุ้นนะครับที่เลือกลงทุนไว้นะครับ ACB น่าจะเป็นตัว Aurora Cannabis เนี่ยนะครับก็จะถืออยู่ หกจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเอ่อ Canopy Growth เนี่ยก็ เจ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ก็อันนี้น่าจะเป็นตัวที่รายได้สูงที่สุดอยู่นะครับไม่นับสองตัวบนนะครับ Alphia กับ Tilray ที่กำลัง merging กันอยู่นะครับถ้าสองตัวนี้ merging กันเสร็จก็จะเป็นบริษัทกัญชาที่มีรายได้สูงที่สุดนะครับแบบนั้นเพราะฉะนั้นจริงๆตัวนี้ เอ็ม เจ ก็คิดว่าน่าจะค่อนข้างครบนะครับกับธุรกิจกัญชานะครับรู้สึกว่าจะถือประมาณสี่สิบกว่าบริษัทนะครับก็เป็นบริษัทกัญชาดีๆทั่วโลกอยู่แล้วนะครับตัวนี้ ครบถ้วนครับ แล้วก็อันนี้ก็ ลงทุนแบบสายมีความสุขนะครับกัญชาเฮฮานะครับ <laughs> ครับ